ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านบรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นมากนะโยมนะอาตมาอยู่ที่ภูชีฟ้านะแล้วก็บรรยากาศรอบตัวอาตมาก็จะเป็น ดอกพญาเสือโคร่งนะก็ รอบอาตมาเต็มไปหมดสีชมพูทั่วไปหมดนะคล้ายๆดอกซากุระเหมือนกันแต่ว่าเป็นดอกพญาเสือโคร่งอาตมาเห็นแล้วก็สบายตาสบายใจญาติโยมมาก็สบายตาสบายใจมันก็เป็นธรรมดาของดอกต่างๆเนาะเพราะมันเป็นความเป็นธรรมชาติถ้าชีวิตเราดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติมันก็สบายตาสบายใจของเรา นั่นหมายความว่าสิ่งที่อาตมากำลังบอกนะตอนนี้ก็คือ การที่เรานั้นเป็นคนธรรมดามันก็มีความสุขใจแล้วนะ บางทีเราดิ้นรนขวนขวายบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินธรรมดามากเกินไป มันจึงทำให้เรานั้นทุกข์ใจ ง่ายๆมากเลยคืนสู่ธรรมชาติในความพึงพอใจสุขธรรมดาธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นสุขที่พิเศษ สุขจากธรรมชาติที่แสนธรรมดาแต่ทำไมประทับตาตึงใจเสียเหลือเกิน ทำให้ผู้คนต้องมาสู่บนดอยมาสู่ธรรมชาติก็เพราะว่าเข้าสู่ความเป็นธรรมดาความเป็นธรรมชาติ ชีวิตก็เช่นเดียวกันเมื่อเรากลับไปสู่โลกของความเป็นจริงดำเนินชีวิตที่เป็นสุขธรรมดาธรรมดาธรรมดา แล้วเป็นธรรมชาติในชีวิตไม่ต้องไปกวนกวายให้มัน หนักจนชีวิต ขาดความเป็นธรรมดาและเป็นธรรมชาติทำให้ชีวิตนั้นมันทุกข์ใจเสียเหลือเกินดังนั้นแล้วอย่าลืมเอะใจในชีวิตเช่นนี้แต่ว่าการทำสมาธินั้นเป็นการที่พาใจเราไปสัมผัสธรรมชาติที่มีความสงบสบายใจแต่กลับกลายเป็นสุขที่พิเศษมีความสบายใจไม่ต้องไปขึ้นดอยไปไหนสุขอยู่ในใจพุทโธเข้าไว้ใจสบายแล้วเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองดังนั้นฝากไว้เป็นแง่คิดว่าบางทีสุขแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้ขวนขวายมากเกินไปกลับกลายเป็นความทุกข์ทันที เอะใจให้ดีเมื่อไรก็มีความทุกข์เพิ่มพูนความสุขเข้ามาด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร